เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางบริษัทถึงรักษาแรงงานต่างด้าวไว้ได้นาน ในขณะที่บางที่เปลี่ยนหน้ากันเป็นว่าเล่น วันนี้เราจะมาเจาะลึกจิตวิทยากันครับ ว่าจะทำยังไงให้การบริหารแรงงานต่างด้าว ไม่ใช่แค่เรื่องท้าทาย แต่กลายเป็นความได้เปรียบของธุรกิจเราไปเลย มีคำกล่าวที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าการมีลูกน้องเก่งแต่รักษาไว้ไม่ได้ คือต้นทุนแฝงที่แพงที่สุดของธุรกิจ คือการที่พนักงานลาออกเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราเสียคนไปหนึ่งคนนะครับ แต่มันคือการเสียเงินในรูปแบบที่เรามองไม่เห็น แล้วที่น่าสนใจคือทางแก้ที่ทรงพลังที่สุด มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินเลยก็ได้ครับ และนี่คือ 5 ขั้นตอนที่เราจะใช้ไขปัญหานี้กันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การเข้าใจต้นทุนจริง ๆ ไปจนถึงการสร้างความภักดี การให้เกียรติ การเข้าใจวัฒนธรรม และสุดท้ายคือการสร้างเกราะป้องกันทางใจ เพื่อเปลี่ยนคนทำงานให้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และอยู่กับเราเป็นนานๆครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกที่คำถามสำคัญข้อแรกกันเลย ที่นายจ้างหลาย ๆ คนก็อาจจะยังหาคำตอบที่แท้จริงไม่ได้ สำหรับคนทำงานที่ต้องจากบ้าน จากครอบครัว มาไกลเป็นพันๆกิโลเนี่ยคำตอบมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่แค่ตัวเงินอย่างเดียวครับ แต่มันอยู่ในความต้องการทางจิตใจที่ทรงพลังมากๆสองอย่างนี้ ลองนึกภาพตาชั่งนะครับ ข้างหนึ่งคือเงิน อีกข้างคือความรู้สึกปลอดภัย กับการได้รับการยอมรับสำหรับแรงงานต่างด้าวแล้วสองอย่างหลังเนี่ยมักจะมีน้ำหนักมากกว่าเงินเดือนเพียวๆซะอีก การเข้าใจสมดุลตรงนี้แหละครับ คือกุญแจดอกแรกเลยที่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์แบบนายจ้างลูกจ้างธรรมดา ให้กลายเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ก็นำเรามาสู่รากฐานที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือการจัดหาปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นมากๆ เพื่อสร้างความรู้สึกที่ว่า อยู่ที่นี่ ฉันมั่นคง สวัสดิการสามเสาหลักนี้นะครับ ไม่ใช่ของแถม แต่คือรากฐานของความมั่นคงในชีวิตเขาเลย ลองคิดดูสิครับ ถ้าที่อยู่ดี กินอิ่ม มีเรื่องฉุกเฉินก็พอจะเบิกเงินได้ก่อน มันก็ทำให้คนทำงานสามารถเอาสมาธิทั้งหมด มาจดจ่อกับงานได้อย่างเต็มที่เลย คำว่าที่พักที่น่าอยู่นี่ก็ไม่ได้หมายถึงต้องหรูหราอะไรเลยนะครับ แต่มันคือการเป็นหลุมหลบภัย เป็นที่พึ่งพิงเพียงแห่งเดียวของเขาเวลาอยู่ไกลบ้าน ขอแค่มีความเป็นส่วนตัว ไม่แออัดจนเกินไป มีน้ำสะอาด มีไฟสว่าง แค่นี้ก็สร้างความรู้สึกปลอดภัยได้อย่างมหาศาลแล้วครับ แล้วก็นี่เลยครับ เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่สำคัญมากๆในยุคนี้ Wi-Fi ครับ การมี Wi-Fi ฟรีให้เนี่ย มันอาจจะเป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการซื้อใจพวกเขาเลยก็ได้ เพราะมันคือเส้นเลือดใหญ่เส้นเดียวจริง ๆ ที่เชื่อมพวกเขากับครอบครัว กับคนที่รักที่บ้านเกิด โอเคครับ พอเราสร้างรากฐานความปลอดภัยทางกายภาพได้แล้ว ทีนี้เรามาขยับขึ้นไปอีกขั้นกัน นั่นคือองค์ประกอบด้านความเป็นมนุษย์ หรือก็คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเองครับ สไลด์นี้เห็นภาพชัดมากเลยนะครับว่า การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันสร้างผลกระทบที่ต่างกันสุดขั้วเลย ลองเปลี่ยนจากการเรียกสัญชาติเขา มาเป็นจำชื่อเล่นให้ได้ เปลี่ยนจากการดุด่าต่อหน้าคนอื่น มาเป็นการเรียกไปสอนงานกันส่วนตัว แค่นี้เองครับ มันก็เปลี่ยนกำแพงที่มองไม่เห็น ให้กลายเป็นสะพานเชื่อมใจได้ทันทีเลย เรื่องการจำชื่อนี่คือสุดยอดเลยนะครับ มันเป็นการให้เกียรติที่ง่ายแต่ทรงพลังมาก เพราะมันคือการส่งข้อความไปบอกเขาว่า ที่นี่คุณมีตัวตนนะ เรามองเห็นคุณในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่แค่แรงงานหมายเลข 12 หรือแค่เครื่องจักรตัวหนึ่ง เอาละครับ เรามาดูกันต่อในระดับที่ลึกขึ้นไปอีก นี่คือจุดที่การบริหารจัดการแบบธรรมดาธรรมดาจะกลายเป็นศิลปะชั้นสูง นั่นคือการทำความเข้าใจปุ่มเปิดใจ ที่แตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมของพวกเขาครับ ตารางนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ เราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่กระตุ้นความภักดีของแต่ละสัญชาตินั้นไม่เหมือนกันเลยสำหรับคนเมียนมาศรัทธาทางศาสนาสำคัญมาก การสนับสนุนเรื่องนี้คือการซื้อใจที่ดีที่สุดสำหรับคนลาว ความสัมพันธ์กับครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่ง การให้ความสำคัญกับเทศกาลของเขาจึงสำคัญมาก และสำหรับคนกัมพูชา ความยุติธรรมต้องมาก่อน ทุกอย่างต้องตรงไปตรงมา โปร่งใสครับ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนทำงานชาวกัมพูชา การจ่าย OT ตรงเวลาเป๊ะๆอาจจะสำคัญกว่าโบนัสก้อนโต แต่สำหรับคนทำงานชาวเมียนมา การได้หยุดเพื่อไปทำบุญในวันสำคัญทางศาสนา อาจจะมีค่ามากกว่าเงินพิเศษเสียอีก การที่เราปรับตัวให้เข้ากับคุณค่าของแต่ละคนได้นี่แหละครับ คือสิ่งที่สร้างความภักดีที่เงินก็ซื้อไม่ได้ และสุดท้ายครับ เรามาถึงเครื่องมือชิ้นที่ทรงพลังที่สุดที่นายจ้างจะมีได้ ซึ่งมันจะเข้าไปจัดการกับความกลัวที่อยู่ลึกที่สุดในใจของพวกเขาได้โดยตรงเลย ลองนึกภาพตามดูนะครับ ความกลัวที่จะถูกจับและส่งกลับประเทศเนี่ย มันเป็นเหมือนเมฆดำที่ลอยอยู่เหนือหัวพวกเขาตลอดเวลา เป็นความเครียดที่ซ่อนอยู่ ซึ่งส่งผลกระทบได้กับทุกอย่างในชีวิตเลยครับ ตั้งแต่ประสิทธิภาพการทำงานไปจนถึงสุขภาพจิต นายจ้างสามารถกลายเป็นเกราะป้องกันความกลัวนี้ได้ครับ ด้วยการจัดการเอกสารทางกฎหมายต่างๆ ให้ถูกต้อง ไม่ใช่ทำไปเพราะมันเป็นหน้าที่ที่น่าเบื่อ แต่ทำในฐานะคำมั่นสัญญาว่าเราจะปกป้องดูแลเขาเอง การทำแบบนี้มันจะเปลี่ยนบทบาทของนายจ้างไปเลยครับ จากแค่เจ้านายกลายเป็นผู้พิทักษ์ ซึ่งมันจะสร้างสายสัมพันธ์ และความไว้วางใจที่แข็งแกร่งมาก ชนิดที่ว่าไม่มีวันขาดสะบั้นลงง่าย ๆ เลยครับ ทั้งหมดที่เล่ามาในวันนี้ก็สรุปได้ด้วยแนวคิดนี้เลยครับ ว่าการบริหารแรงงานต่างด้าว ไม่ใช่เรื่องของการควบคุม แต่คือการครองใจครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมงานเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวผู้นำแล้ว พวกเขาก็จะช่วยกันปกป้องธุรกิจของเรา เสมือนว่าเป็นของตัวพวกเขาเองเลย และนั่นก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้ได้คิดกันครับ ว่าทุกวันนี้เราเป็นเพียงนายจ้าง หรือเป็นผู้นำที่พวกเขาไว้วางใจ เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตและความมั่นคงของธุรกิจได้เลยทีเดียว